ต้องมาสักมันถอดเสียบเงาหมดเนี่ย เสียบมันถอดเงาหมดเนี่ย
ทางการตลาดให้ดำแห้ง จัดการทำการกับทีมงานของเมฆสีทองครับ ของผู้นำเขาแก่ให้ดำอาหารด้วยเดี๋ยวบ้านครับเดี๋ยวก่อน ยานวัน ยานวัน วัน
กำลังหันหางครับผม
น้อยธรณี มือนี้ลูกหลานชุมชนหนองแซงได้ทำการจุดบั้งไฟเพื่อสวยฟ้าพญาแถน ขอท่านอย่าได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบั้งไฟมือนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นตลอดปลอดภัย บั้งไฟบั้งแรกได้รับเกียรติจากเสียบาทร่วมกับเสียขวัญ หน้าที่ของทีมงานเมฆทอง
เมฆทองครับผม
เป็นบั้งไฟจุดเปิดงาน
บั้งแรกครับที่ ฐานจุดบ้านหนองแซงครับผม
ได้หลาย เลขเจ็ดแปดสิบเมฆมาก ขอให้งาน เมฆสีทองจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
โอ้ ไปทาง ไปทางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์พอดีครับผม โอ้
ต้องแต่งตัวไว้ต้องแต่ง
นี่ครับ
ไปได้
ไปได้ครับ
เรียบร้อยแล้วเออเรียบร้อยแล้วแต่งตัวได้ยุ่งหนึ่ง
นะครับ
มันติดแล้ว
บินสูงอยู่ครับบินสูงอยู่
แต่งตัวไว้ เนาะ
นั่งไหลเรื่อยครับผม
สามหกสี่ น้อย
ไหลครับ วางหางแล้วครับ
วันยังคิดตลอด ค่อยๆปอดออกแนวหัวนะครับก็การนะครับ
ร้อยพัน
ยังมีควันอยู่ครับผม
ร้อยผ่านไป
หนึ่งร้อยผ่านไปครับ
ได้ได้ที่
พอมีรุ่นครับ
มันยังต่อเนื่อง
ร้อยสี่สิบผ่านไปครับผม บินบ่สูงมาได้ครับแต่ว่าเบานะครับผม
วันนี้บ้านบอกถามมึงนะ
สองร้อยแปดห้า
สองแปดห้าครับผมบางนี้ครับ
เท่านะครับแบบนั้นนะครับก็จวดไปแล้วก็หายไปเบิดแล้วนะครับ เราก็ต้องย่านนะครับว่ารถจะลงผมไม่โดนลากผมไม่โดนดึงนะครับ เขาไม่อยู่เป็นสิบขั้นนะครับรถดึงนะครับรถลากรถไถของเขานะครับคนเข้าใจ แล้วก็บังไฟนะครับการนำมาตามที่กรรมการเพิ่นไล่นะครับแต่ละคิวนะครับคิวต่อไปก็คงจะเป็นการจะได้เพชรนะครับ บังไฟของหมู่ที่ห้านะครับผู้นำหมู่ที่ห้าพร้อมด้วยชาวบ้านหมู่ที่ห้าบ้านของที่สองหมู่นะครับจากที่หมู่สามนำด้วยท่านประธานกองสีกับ
มองขามึงอย่าไปนำ
บริหารส่วนตำบลคนนามลงในนามองค์การนะครับเป็นบังไฟของ ตำบลนะครับพี่น้อง
ว่าสุดท้ายพี่แม่
นะครับขอสัญญาณพี่น้องไว้ด้วยกันนะครับ อ่า
มึงเอาออกสักวันมึงจะสภาพขวาเบิด
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยมึงขึ้นไป โอ้ย
เอามาไป
หนึ่งสอง
บักอ้วนมันไปบักอ้วนมันห่อแห้งกับบักนั้น เออเห็นบอกบักนั้นมันดึงลากไปกินในปลาเลย
เป็นไรอะไรวะ
ว่าว่าหลายพอดจ่อพอด เอายับออกมาอีกยับออกมาอีกหน่อย
ก็เขียนเมืองคนเนาะ เขียนเมืองคนมาจากมันแดง
เออซื้อนี่ละ
สู่เพียงกี่
เล่นว่าได้ก็ยังไม่ต้องเล่นแปดทิปทีวีเนี่ยแล้ว เข้ากันที่แปดนาที ถ้าหายก็เพียงอยู่ถ้าหายก็มาเท่ากับเขา ไม่ได้ก็ต้องเล่น
นะครับ ทางมากก็เขียนมาหน่อย เอาเอา
นั่งสีกันนิดหน่อย
น้องสาวต้องโทรหาผม ทางการตลาดอาหารร้านครับร้อยไม่รับแจกด้วยนะครับ
ดากเงา
ความไดนาโมนะครับ ได้รับการ
รถ
เอ๊ะกาบกล้วยห้อง
หอนหอนนั่นก็เกี้ยนแน่นบ่ได้
กาบกล้วย
เกี้ยนนั่นแล้ว
โอ้ยอย่าไปเกี้ยนบ่ได้เด้เกี้ยนจากสองหลอดนะแน่นบ่ได้แน่นมันติดเตะดิ
มันเตะแล้วมันก็หลุด
ไอ้รถขึ้นไปว่าไงนะรถเอานั่นออกความเด้อทั้งหัวเนี่ย
มันใส่เหนียนบ่ได้เด้ มันสิตีแหมมันสิตีไปทั่วแหม เยี่ยงสีสมเหมือนบ้านน่ะ เยี่ยงเทิงเยี่ยงเทิง นะ แยกกันไปตีเลย ต้องไปตีหรอกเขาเรียนรู้
กำนี่ละ
ด้วย เรื่องแกหัวออกเด้อ
รอดได้ รอด รอด
การตลาดพี่น้องคุยจากันเพื่อนตัวเลขกันนั่นเด้อนะครับ เพราะมันมีเลขกลาง มันมีราคากลาง ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขึ้นทุกสูงลงตาตกใกล้ๆได้หลาย ขอที่นั่น ปอก ไดนาโมจง
ป๊อกไดนาโมครับผม
สองหนึ่ง
เที่ยงทีรี่ครับโอ้ยสุดยอดครับผม เบิ่งตอนลงครับพี่น้องมาเนี่ย ป๊อกไดนาโมครับ นี่ครับผม พิธีพิธันในการมัดหางครับผมโอ้ยสุดยอดเลยครับ สร้างเพิ่น ใส่เวลาการแต่งตัวอยู่โดนเติมนะครับการมัดหางโอ้สุดยอดครับ นี่ครับผม บินสูงมากๆเลยครับ ไหลครับ ไหลครับ โอ้ วางหรือยัง สุดยอดครับบินสูงมากๆครับผม ป๊อกไดนาโมครับ วางหางเรียบร้อยครับ โอ้บินสูงมากๆครับผมเบิ่งเวลาตอนลงครับ หนึ่งร้อยผ่านไปแล้วครับพี่น้อง
บาง
ตอนนี้ อยู่สูงครับ
นี่
หางดีครับอ่า เบิ่งตอนลงครับสิเบาดีส่ำใดครับ
แถมมือถือมือไปนั่งนะครับ
สองร้อยห้าสิบพันไปครับ
เดี๋ยวมาเสีย ด้านความขาวลงในมือนะครับ หมุนตีเป็นวงแคบเบา
สามหนึ่งศูนย์ผ่านไปครับผม สามหนึ่งศูนย์ผ่านไปครับมองเห็นด้วยตาเปล่าเลยครับ กำลังลงมาครับผมกำลังมาครับลงมาขาวๆนะครับผม นะครับผมรอปลายมือผมครับ นะครับ
เจ็ดสิบผ่านไป
อ่าสามเจ็ดศูนย์แล้วครับ
ฟังปากฟังฟังปลาย่างนะครับ ปลาย่างนะครับตามลงมา เออ สามร้อยแปดสิบคะแนน
สามแปดศูนย์ครับ ป๊อกไดนาโมครับสามแปดศูนย์ครับผม